สวัสดีค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ เอฟ ซี ช่องมหาบารมีนำโชค ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปจากสายข่าววงในของทางช่องเรานะคะ ผลงานงวดก่อนสายที่หนึ่งไม่เข้าค่ะ สายที่สองปกติจะให้เด่นล่าง แต่งวดก่อนให้เป็นเด่นบน เลขเจ็ด ผลออกล่าง เจ็ดแปด ส่วนสายที่สามผิดติดต่อกันสองงวดแล้วค่ะ ก่อนจะไปรับชมเลขสายตรงวงใน แอดมินมีเลขเด่นเดินดี เน้นเลขวิ่งล่างสองตัวแม่นๆ เดินดีติดต่อกันมา สิบสาม งวดแล้วนะคะ ตามสถิตินะคะ ทีมงานได้ติดตามเก็บสถิติจริง สี่ งวด ตามสถิตินะคะ คืองวดหนึ่งกุมภาพันธ์ ให้วิ่งล่าง เลขหก กับเลขศูนย์ ผลออก ศูนย์เก้า เข้าศูนย์หลักสิบล่างค่ะ งวดสิบหกกุมภาพันธ์ ให้วิ่งล่าง เลขสาม กับเลขเจ็ด ผลออก สี่สาม เข้าสามหลักหน่วยล่างค่ะ งวดหนึ่งมีนาคม ให้วิ่งล่าง เลขสี่ กับเลขเจ็ด ผลออก เจ็ดเก้า เข้าเจ็ดหลักสิบล่างค่ะ งวดสิบหกมีนาคม ให้วิ่งล่าง เลขห้า กับเลขแปด ผลออก เจ็ดแปด เข้าแปดหลักหน่วยล่างค่ะ มาดูงวดนี้กันนะคะ งวดหนึ่งเมษายน ให้วิ่งล่าง เลข ศูนย์ กับเลข สอง ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ เอฟ ซี มาช่วยลุ้นกันให้เข้าเป็นงวดที่ สิบสี่ กันนะคะ มาดูเลขสายตรงวงในกันต่อค่ะ สำหรับงวดนี้ หนึ่งเมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เลขสายตรงวงในสายที่หนึ่ง ให้เด่นบนล่าง เลข ศูนย์ และจับคู่ให้มามีเลข ศูนย์หก กับ ศูนย์สอง ค่ะ มาดูเลขสายตรงวงในสายที่สอง งวดนี้ให้เป็นเด่นล่าง เลขศูนย์ เน้นหลักสิบล่างนะคะ และจับคู่ให้มามีเลข ศูนย์หก กับ ศูนย์แปด ค่ะ มาดูสายตรงวงใน สายที่สาม ให้เป็นเลขเด่นล่าง เลข สาม ค่ะ และจับคู่ให้มามีเลข ศูนย์สาม กับ สองสาม ค่ะ สรุปเลขเด่นจากสายตรงวงใน ทั้งสามสาย ที่มีเลขชนกัน ได้เลขชุดสองตัว มาได้ทั้งบน มาได้ทั้งล่างค่ะ ตรงโต๊ดและตัวกลับนะคะ ได้เลขเด่นมากที่สุด คือเลขศูนย์ค่ะ และจับคู่เด่นได้เลข ศูนย์หก ศูนย์สอง ศูนย์แปด และ ศูนย์สาม ค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ เอฟ ซี โปรดพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้นะคะ ช่องของเราเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ